ครับ สวัสดีครับ ผมนวัฒน์นะครับ วันนี้เราพาท่านเข้ามาสู่จังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาดูพาท่านมาดูต้นกำเนิดของ ซอส ที่มีชื่อของจังหวัดลพบุรีนะฮะซอสกระท้อนนะครับ ต้นตำรับดารณีซอสกระท้อนนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะพาท่านมารู้จักกับทางผู้คิดค้นนะครับ เป็นเจ้าของของนารายณ์เนเชอรัลฟู้ดนะครับ คุณอนุภาพวงศ์ขามครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอนุภาพวงศ์ขามเนาะ
ครับ
เรียกสั้นๆ น้องอานะครับน้องอาวันนี้
ครับ
อันนี้คือเป็นที่ไหนฮะตรงเนี้ยที่กำลังมา
ตรงนี้ของเรานี่อยู่ในพื้นที่ตำบลตะลุง
ครับ
ซึ่งเป็นสวนกระท้อนในแหล่งต้นวัตถุดิบของเรา
ครับ
ที่ว่านำมาใช้ในการแปรรูปทำเป็นซอสพริกกระท้อน
อืม แล้วต้นกระท้อนนี่มันคือแบบไหนยังไงฮะกระท้อน
กระท้อนของเราเนี่ยฮะมันเดิมทีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี แล้วถูกผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยก่อนเมื่อประมาณ 90 ถึงเกือบ100 ปีนะครับ เอาเข้ามาปลูกในพื้นที่ตะลุง
อืม
ซึ่ง มีพันธุ์ดั้งเดิมจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นพันธุ์ทับทิมนิ่มนวล แล้วก็เริ่มมีปุยฝ้ายเริ่มเป็นนีล่าแต่ณปัจจุบันเนี่ยครับที่ว่าเป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าถามว่าทานผลสดเนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องของปุยฝ้าย กับ
อืม
พันธุ์ อีล่าครับ
ครับ
แล้วก็ในยุคหลังๆเนี่ยเมื่อประมาณปี 54 ทางจังหวัดลพบุรีประสบปัญหาน้ำท่วม
ครับ
ก็เลยทำให้ต้นกระท้อนใน ผู้ประกอบการเกษตรกรเนี่ย ล้มหายตายไปก็หลายต้น
ครับ
ทางเกษตรก็เลยมีการนำ ต้นกระท้อนเขาเรียกว่าพันธุ์เกษตร
ครับ
เข้ามาปลูก
ครับ
เพื่อที่จะให้ได้ผล ที่ใหญ่แล้วก็ดีกว่าเดิมครับผม
อ๋อครับ โอเคอ่ะตัดนิดนึงนะเดี๋ยวฟังหน่อย
Action.
ครับก็ วันนี้ในสวนของเราร่มรื่นเนาะ
ครับ
อยากจะให้คุณอาแนะนำหน่อยพาไปแนะนำหน่อยว่าต้นกระท้อนที่จริงแล้วเนี่ยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยที่เรามีคร่าวๆในสวนของเราเนาะเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
ครับ ของเราครับได้ครับเดี๋ยวเดินดู
ไปชมกัน ไป ไป
ก็ อันนี้ครับประมาณ อันนี้เป็นต้นกระท้อนนะฮะอันนี้จะเป็นปุยฝ้าย
ครับ อ๋อปุยฝ้าย
ครับซึ่งจะมีอายุมันน่าจะราวๆ40 ปี
โอ้โห
30 ถึง 40 ปีฮะ
ครับ
ซึ่งจะมีกระท้อนเราเนี่ยดูต้นใหญ่ๆจะเปราะนะฮะกิ่ง
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราได้ เตรียมทำการพรวนดิน
ครับ
เพื่อเตรียมเข้าสู่ในฤดูกาลใหม่
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องมาทำการให้ปุ๋ย แล้วก็พรวนดินเพื่อให้อากาศเนี่ยเข้าไป ทำปฏิกิริยากับรากเพื่อที่จะให้เกิด การกระตุ้น
ครับ
ในการออกดอกผลเพราะของเราเนี่ยไม่เน้นการใช้เคมี
อ๋อ อ๋อไม่ใช้เคมีด้วยอ่าครับ
ครับ ครับผม ของเรานี่ส่วนมากจะเป็นชีวภาพ
ครับ
ก็คือเราจะใช้ผลไม้หรือเศษอาหารที่เราเหลือจากทานแล้วเรามาหมักแล้วมาเพื่อมาเป็นปุ๋ย
ครับ
ครับผม
อื ม อายุของต้นเนี่ย
ครับ
เขามีอายุยืนยาวไหมฮะ
ต้นกระท้อนมีอายุยืนยาวนะฮะถ้าไม่โดนน้ำท่วมหรืออะไรที่จากปี54ที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ชาวเกษตรกรเนี่ยฮะ ก็จะมีเหลือน้อยเต็มทีที่ว่าให้ความสำคัญในด้านการปลูกเพราะว่าจะมีแต่แหล่งลพบุรีและอีกอย่างนะตะลุงเนี่ย จะเป็นตำบลเดียวถ้าจะตำบลเดียวหรือกับข้างเคียงนะฮะก็จะมีแค่ตำบลงิ้วลาย
อืม
ที่จะสามารถปลูกกระท้อนได้และรสชาติที่ดี เพราะอย่างที่อื่นๆนะฮะเขตใกล้เคียงของเราบางที่ไปปลูกไม่ออกดอกไม่ออกผล โตแต่ต้นอย่างเดียว
อืม
ครับ บางที่ก็ ออกผลลูกเล็กแต่มีรสชาติเปรี้ยวก็ไม่ได้เหมือนกับกระท้อนที่อยู่ในปลูกในพื้นที่ตะลุงกับงิ้วลาย
อืมครับ
ครับผม
อายุของเขาเนี่ยว่าเป็นหน้าของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ช่วงเดือนไหนยังไงฮะ
ครับ กระท้อนเนี่ยจะเริ่มออกติดดอกนะครับประมาณช่วงประมาณเมษาประมาณมีนาเมษาเนี่ยจะเริ่มติดแล้ว
ครับ
ซึ่งจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ยก็ตั้งแต่ปลายพฤษภาเป็นต้นไป
ครับ
ครับผม ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยกระท้อนเนี่ยจะถึง พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอาจจะหมดในช่วงวันต้นสิงหา
ครับ
ขึ้นอยู่กับภูมิอากาศขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของอากาศในบ้านเราเนี่ยว่าบางทีเนี่ยขาดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะทำให้การออกดอกผลเนี่ย มีผลต่อ ต้นกระท้อนของเราเหมือนกัน
ครับช่วงเดือนนี้เป็นเดือนธันวาเนาะเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นลูกกระท้อนกันแต่ได้ยินว่าคุณอาจะมีที่โรงงานเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ
โรงงานจะมีในเรื่องของเก็บวัตถุดิบไว้เนาะเพื่อที่จะทำสินค้า
ครับแต่เราจะแปรรูป
ครับ
จากที่เป็นผล
ครับ
มาสู่เป็นเนื้อกระท้อนแล้ว
อ๋อครับก็คือจากต้นที่เราเห็นเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับใช่
โอ้ครับโอเคครับฮะ
เพราะ
ต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดเอง
โอเคเพราะว่าเราเน้นความเป็นธรรมชาติ
อืม
ในคอนเซปต์เรานะครับในการทำแปรรูปของสินค้าเกษตรของผมเองเนี่ย ตอนนี้หลักๆเป็นซอสกระท้อนเราก็เลยอยากจะ นำผลกระท้อนเนี่ยซึ่งเป็นผลธรรมชาติเนี่ยมาแปรรูป ไม่มีการปรุงแต่งใส่สาร สกัดแต่งสี
ครับ
หรือเพิ่มรสชาติอะไรดูว่าเราใช้เคมีมาปรุงแต่ง
อืมครับ
เราเน้นความเป็นธรรมชาติของตัวกระท้อนเนื้อกระท้อนล้วนๆเลย
อืม
ครับ
อืมโอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูโรงงานกันเนาะว่ามันมีอะไรยังไงบ้างของที่นี่เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปชมโรงงานกันครับ